แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมอ่ะมันสำคัญ
สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอรัมนิสปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเอเชียมีทางเลือกมากขึ้นนะครับผมจะโฟกัสไปที่หนึ่งคู่นะครับในศึกเจลีกหนึ่งญี่ปุ่นนัดตกค้างเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club กลุ่มฟุตบอลที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มนะครับและย้ำนะครับว่าตลอดช่วงเดือนนี้ในโปรแกรมทีมชาติทั้งยูโรและโคปาอเมริกาเรามีของรางวัลแจกหนักแจกจริงให้กับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับท่านจะรับรางวัลไปทันทีเริ่มจากรางวัลเล็กอย่างพวกพวงกุญแจหมวกและเสื้อนะครับรวมถึงสามารถรุ้นรับรางวัลใหญ่อย่าง iPhone iPad และรถยนต์เทสลานะครับรับประกันนะครับว่าแจกหนักแจกจริงอย่างแน่นอนเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับวันนี้ครับถึงคู่ของศึกเจลีกหนึ่งญี่ปุ่นนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเทียบศักยภาพชื่อชั้นทางเจ้าถิ่นมารินอสอาจจะไม่เป็นรองนะครับแต่ฟอร์มการเล่นตอนนี้ภายใต้การคุมทีมของกุนซือออสเตรเลียแฮร์รี่คีเวลตกลงไปเยอะนะครับตั้งแต่ที่ชวดแชมป์เอเชียนะครับพวกเขาเสียความมั่นใจนะครับเกมรับค่อนข้างเปราะนะครับแล้วก็แนวรุกนักเตะแกนหลักหลายคนฟอร์มตกลงไปนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้คารังต่อมาชิดะเซเวีย หนึ่งสาม เรียกว่าเข็นไม่ขึ้นนะครับรับมือกับทางซานเฟเช่ฮิโรชิมานะครับซึ่งตอนนี้กลับมาอยู่ช่วงฟอร์มยอดเยี่ยมมั่นใจนะครับแปดเกมหลังสุดพวกเขาชนะได้เจ็ดนะครับเสมอหนึ่งและจุดแข็งคือเกมรุกยิงกระจายรวมกันถึงสามสิบประตูนะครับแท็กติก สามสี่สาม ของกุนซือมิชาเอลสกิปเบ้ยิ่งเล่นยิ่งลงล็อกเกมรุกไหลเรื่อยนะครับแล้วก็เกมรับมีความเหนียวแน่นมากขึ้นภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับผมดูแล้วเล่นไปเล่นมาเข้าทางทีมเยือนนะครับและสุดท้ายเชื่อว่าซานเฟเช่มีโอกาสบุกมาเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะและคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะด้วยครับเชียร์ทางซานเฟเช่ฮิโรชิมาและยิงกันเยอะดักเอาไว้อีกทางนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ